นิทานเรื่องลาขี้เกียจ ณ ฟาร์มแห่งหนึ่งมีลาตัวหนึ่งอาศัยอยู่ลาตัวนี้ขี้เกียจมากไม่ชอบทำงานชอบนอนเกียจอยู่ใต้ต้นไม้ วันหนึ่งเจ้าของฟาร์มต้องการให้ลาขนฟางไปขายที่ตลาด ลาตัวนี้ไม่ยอมทำบอกว่าข้าขี้เกียจข้าไม่อยากไป เจ้าของฟาร์มจึงให้วัวไปขนฟางแทน วัวทำงานหนักขนฟางไปขายที่ตลาดได้เงินมา เมื่อลารู้ว่าวัวได้เงินลาก็รู้สึกอิจฉาลาจึงไปหาเจ้าของฟาร์มและพูดว่าพรุ่งนี้ข้าจะไปขนฟางเองข้าอยากได้เงินบ้าง เจ้าของฟาร์มดีใจคิดว่าลาเริ่มขยันแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นเจ้าของฟาร์มให้ลาขนฟางไปขายที่ตลาดลาเริ่มเดินไปแต่ไม่นานลาก็หยุดพักนอนหลับใต้ต้นไม้ ลาเดินไปอย่างช้าๆใช้เวลานานมากกว่าจะไปถึงตลาดฟางก็ขายไม่ออกเพราะตลาดปิดแล้ว เจ้าของฟาร์มโกรธมากตะโกนว่าเจ้าลานี่ขี้เกียจจริงๆข้าไม่เลี้ยงเจ้าไว้แล้วเจ้าของฟาร์มจึงไล่ลาออกจากฟาร์มลาไม่มีที่ไปต้องเร่ร่อนไปตามลำพังคติเตือนใจ คนเราควรขยันทำการไม่ควรขี้เกียจคนขี้เกียจมักประสบความลำบากในชีวิตผลลัพธ์ที่ได้มักเป็นไปตามการกระทำของเรา